มันมี FC ทางลบนะครับ FC ที่ไม่ใช่ FC นะครับ ก็ มาเม้นว่าผมเนี่ยนะครับ บ้าบำรุงรถไปหรือเปล่านะครับบ้าแต่งรถเอาเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียดีกว่านะครับ ไอ้พวกนี้นี่มัน บางทีก็ไม่อยากจะตอบโต้หรอกนะแต่ขอสักหน่อยก็ยังดีนะครับ มันไม่ได้รู้ นะ รู้หน้ารู้หลังรู้นู่นรู้นี่เลยนะครับแหมจะพูดง่ายๆมาถึงก็เม้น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 ไอ้พวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่งมาหรือเปล่าในเพจผมนะครับในนักเลงรถภาคเหนือ WCTV Online ถ้าเพิ่งมาก็หัดกวาดดูขึ้นดูลงหน่อยว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันบ้างไม่ใช่มาถึงก็แม่งจะใส่อย่างเดียวเลยนะครับจะเม้นอย่างเดียวเลยนะไม่อยากจะว่าว่าสมองหมาปัญญาควาย คุณต้องเข้าใจก่อนว่าผมเนี่ย บำรุงรถไม่ได้แต่งรถนะครับบำรุงรถรถมันมีระยะ อายุของอะไหล่ของมันเนี่ยนะครับเป็นไปตาม รอบของการทำงาน เป็นชั่วโมงบ้างนะครับเป็นรอบการหมุนบ้างอะไรประเภทนี้นะครับ แต่งรถเนี่ยโอเคแต่งสวยแต่งงามคันนี้แทบจะไม่ค่อยมีเลย จะแต่งแต่ประสิทธิภาพ แล้วถ้าใครที่ตามผมตั้งแต่แรกจะรู้ว่ารถคันนี้ใช้ในต่างประเทศ ไอ้คนที่บอกเสียแล้วก็ซ่อม เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงละนะครับเพราะรู้ว่าคันนี้มันไม่ใช่เสียแล้วซ่อม มันไปซ่อมในทิเบตจะทำยังไงไปอยู่ที่มองโกไปอยู่ที่ปักกิ่งไปอยู่ที่ซินเจียงอุยกู นะครับโอ้โหระยะทางไกลๆหรืออยู่บนป่าบนเขาไปซ้ำเหนือ จะไปซ่อมตรงไหนยังไงอะไรมีไหม นะครับอู่มีไหมซ่อมได้หรือเปล่า ยกเกียร์ลงข้างทางยกได้ไหม หรือว่ายกเกียร์ลงมาเชื่อม torque นะ เชื่อมข้างทางได้ไหม ประเภทนี้นะครับเพราะฉะนั้น บำรุงรถยนต์เชิงป้องกันกับพวกของเหลวต่างๆอันนี้มันต้องทำ ตามระยะอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็จะบอกว่า 15,000 เนี่ยไม่ควรทำนะครับเอา10,000เดียวพอน้ำมันเกียร์ต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่เป็น FC จริงๆเข้าใจ นะจริงๆ FC ไม่ FC ก็ไม่รู้นะครับ คุณก็ฟังว่าโอเคหลักการมันใช้ได้หรือเปล่านะครับแล้วคุณก็คิด นะอะไรตัวนี้ผมมันจะเสียหรือมันไม่เสียแต่มันระยะโอ้โหมันใช้มา 200,000 กว่าโลแล้วผม search Google แค่นั้นแหละว่ามันควรเปลี่ยนหรือเปล่าคำตอบมันมีแล้วผมก็ตัดสินใจถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาผมก็เปลี่ยนเพราะผมก็ชิงป้องกันปัญหาที่ว่าถ้ามันเกิดไปเสียในทิเบต ไปเสียที่เอเวอเรสต์เบสแคมป์ไปเสียที่ซินเจียงอุยกูร์โอ้โหทางแม่งไกลมากมันมองโกเลียในทริปหมื่นโลโอ้โหไปเสียเอาเวลาที่ไหนซ่อมครับแล้วผมเป็นหัวหน้าคณะคาราวานด้วยนะ ถ้าหัวหน้าคณะคาราวานเสียก่อนคันแรกโอ้โห พูดตรงๆหมาไม่แดกเลยนะครับรถหัวหน้าคณะคาราวานเสียก่อนเนี่ยนะครับเอาเวลาที่ไหนลูกทัวร์นั่งรอเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นรถหัวหน้าคณะคาราวานอย่างผมก็เสียไม่ได้เหมือนกัน นะอะไรที่ตัด ไฟตั้งแต่ต้นลมตัดได้ก็ตัดเลยนะครับตัดได้ก็ตัดเลยเพราะฉะนั้น ผมจึงมีการบำรุงรถตามระยะใหม่คนดูก็ดูสิครับเป็นวิทยาทานอุตส่าห์ทำมาให้ดูไม่ดูก็ไปช่องอื่นเลยนะครับไม่ต้องมาทนดูผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้พวกที่ไม่เห็นด้วยเป็นพวกเกรียนเนี่ยมึงมาจากรูไหนของโลกมนุษย์ใบนี้มึงกลับรูของมึงเข้าไปเลยกลับเข้าไปในรูนั้นเลยแล้วไม่ต้องออกมาเลยนะครับเพจนี้ไม่ต้องการเรตติ้งไม่ต้องการเรตติ้งของพวกนี้ตัดออกไปเลยนะไม่ต้องมาบล็อกไปเลยด้วยนะครับให้หายไปจากโลกนี้ไม่เห็นซึ่งกันและกันดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเองจงไปรูของเองที่เองออกมานะครับเองไปอยู่หลุมไหนนะครับอยู่ตรงตำแหน่งไหนของสังคมเองไปอยู่ของเองเลยเองไม่ต้องมาเพจนี้นะเพราะข้าก็ไม่อยากต้อนรับเองเหมือนกันเองโผล่มาข้าก็บล็อกนะผมก็บล็อกนะบล็อกทำไมผมไม่อยากเห็นอีกนะครับไม่ต้องมาถามว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมันเป็นไปไม่ได้ที่คนประเภทนี้ระดับนี้จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้ผมไม่ต้องแลกเปลี่ยนบล็อกเลยนะบล็อกเลยโผล่มาเม้นเดียวก็บล็อกทิ้งแล้วนะครับถ้าเห็นนะถ้าไม่เห็นก็ถือว่าโชคดีไป เพราะฉะนั้นการดูแลรถยนต์ของผมนี่คือดูแลเหนือมาตรฐานเหนือมาตรฐานเพราะว่าอะไรครับถ้าในมาตรฐานเนี่ยมันอาจจะไม่พอ นะครับผมชิงเปลี่ยนผมไปทั้งศูนย์บริการผมถามว่าไอ้นี่ควรเปลี่ยนไหมเขาก็บอกไม่มันก็ยังไม่เสียแล้วถ้ามันเสียมันบอกสัญญาณไหมมันไม่บอกเสียมันเสียเลยโอ้โห พูดตรงๆเลยตายหาเลยเสียเสียเลยเหรอโอ้โห แล้วจะทำยังไงในการซ่อมบำรุงเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7นะครับผมก็คุกคีอยู่กับอู่ถึงแม้ผมจะไม่ใช่ช่างนะครับผมก็คุกคีช่างถ้าไอ้นี่เสียทำยังไงซ่อมข้างทางได้ไหมอาการบางหลายอาการซ่อมไม่ได้เลยในข้างทางเหรอซ่อมไม่ได้เลยเหรอโอ้โห รถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่ยุค Mighty X นะครับมันไม่ใช่ยุครุ่นโอ้โหโบราณที่จะต้องมาซ่อมได้ง่ายๆนะครับรถรุ่นใหม่ๆมันสมองกลมันเยอะนะครับแล้วอย่างนี้ก็ต้องต่อว่างั้นเอา Mighty X ไปคาราวานแล้วจะเอาไปทำกลวกอะไรล่ะนะครับทางไกลขนาดนั้นจะขับอยู่เหรอนะฮะไอ้นั่นมันรถคลาสสิกเอาไว้ใช้งานใกล้ๆนะจะขับไปมองโกด้วย Mighty X มันก็บ้าไปแล้วนะครับไม่มีใครเขาขับกันหรอกนะครับไม่ต้องไปพิสูจน์มันเหนื่อยนะครับขึ้นเขาลงเขาวิ่งกันทีเป็นหมื่นโลนะครับในคาราวานต่างประเทศเพราะฉะนั้นคลิปที่ผมทำก็คือบำรุงเชิงป้องกันไม่ได้ไปแต่ง OBD2 ใส่เพื่ออะไรเพื่อแต่งรถเหรอไม่ใช่รู้ความร้อน Paddle Shift ใส่เพื่อแต่งรถเหรอไม่ใช่เพื่อความสะดวกสบายนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้าใส่เพื่อแต่งรถแรงเหรอไม่ใช่เพื่อให้คันเร่งมันตอบสนองดีขึ้นขับแล้วมันก็ดีขึ้นเอารถไป remap ไปซิ่งเหรอโอ้ยุคนี้ผ่านการซิ่งแล้วใครคิดว่าผมซิ่งแล้วไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยไวมันไม่ได้ซิ่งแล้วขับรถเร็วขับรถซิ่งต่างกันพูดง่ายๆขับเหี้ยขับดีมันต่างกันไอ้คนเหี้ยเนี่ยโอเคมันอาจจะซอกแซกซอกแซกไปไปมามาอันนั้นเขาเรียกขับเหี้ยนะครับแต่ขับรถเร็วเนี่ยมันไม่ได้ซิ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกนะครับนะขับรถเร็วกับขับรถเหี้ยมันต่างกันนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ผมไม่ใช่นะครับทางโล่งผมก็มี140 150แค่นั้นนะครับชอบอัตราเร่ง ปืดปืดปาดปาดปืดปืดปาดปาดหลังโค้งนะครับเห็นทางตรงกดคันเร่งปืดไม่ใช่หลังโค้งกดคันเร่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ทันกินเพราะคาราวานเนี่ยมันมีข้าววันจองไว้แล้วมีโรงแรมจองไว้แล้วมีข้าวเย็นจองไว้แล้วนะครับทุกอย่างมันมีกำหนดเวลาต้องไปกันไม่ได้ว่าไปแบบชิลๆบางคนบอกจะรีบขับรถไปเร็วไปหาสวรรค์วิมานอะไรและเองจะขับรถช้าไปดูจิ้งหรีดพอดรักกันที่ต้นไม้เพื่ออะไรเหรอนะเองหูถึงขั้นว่าเห็นใบไม้บนยอดหญ้าได้นี่แสดงว่าอันนั้นเขาเรียกเต่าคานแล้วนะครับ รถสมัยใหม่120บนทางด่วนจีนโอ้โหอยู่แทบไม่ได้เลย เรื่องจริงกับ140นะครับตามกฎหมายก็140 120แต่มันก็เกินบ้างอย่ามาถามผมว่ามันเกินกฎหมายหรือเปล่าไปทำผิดกฎหมายเปล่าก็เอาเป็นว่า เหมือนเมืองไทยอะ เชียงใหม่กรุงเทพคุณขับเท่าไหร่กฎหมายให้120มีเกินบ้างไหมมันก็มีนะครับถ้าคุณอยู่ในกฎกติกามากมายชีวิตมันก็ตึงๆไปนะครับเจอก็โดนปรับไปก็แค่นั้นนะครับนะผมก็เจอบ่อย ในประเทศไทยเกินความเร็วมาเขต90นะวิ่งไป110อะไรเงี้ยเขต90วิ่งไป95โดนไปบางทีมันมองลำบากอะนะครับมองลำบากบางทีมันก็เผลอปุ๊บปุ๊บมันก็มีบ้างนะครับ นั่นคือสมรรถนะรถรุ่นใหม่ เวลาผมบอกว่าบำรุงนะครับมันต้องชิงเปลี่ยนอย่างตอนนี้ผมกำลังจะไป ประเสริฐดีเซลตรวจเช็คหัวฉีดนะครับมันมีฝุ่นขึ้นมาจับตรงแป๊บหัวฉีดนิดนึง มาผมสังเกตละผมก็ต้องดูว่ามันคืออะไรอย่างนี้ผมไปดูวันนั้นถอดช่วงล่างมาอ้าวเฮ้ยเช็คลูกหมากนะโอ้โหหลวงก็แกกเอาไปสั่งละถามว่ามันใช้ได้ไหมช่างบอก 30% 30% ก็ใช้ได้แต่ แล้วผมจะไปทนใช้ทำไมอ่ะในเมื่อเลือดตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนชิงเปลี่ยนก่อนเพราะถ้าเกิดรถลูกหมากมันไปงอกแงกงอกแงกออกแงกอยู่ต่างประเทศที่ระยะสัก 5,000 โลยังไม่ใช่ขากลับกำลังเป็นขาไปเลยนะ แล้วผมจะทำยังไงออกด่านเชียงของไปยังไม่ทันไรเลยรถไปน็อกที่ลาวพังที่ลาวยังไม่ถึงจีนเลยพังคันแรกจะเอาหน้าไปซุกที่ไหนนะครับรถผู้นำคาราวานเสียได้ไหมมันเสียได้แต่ถ้าผมปิดช่องทางการเสียหายได้มันจะดีมากนะครับเพราะฉะนั้นคันแรกไปเสียกับเสียหมาตายเลยนะครับผมไม่ใช่คนวิเศษวิโสโอหังนะฮะแล้วผมก็บอกว่า ต่อให้ผมมีรถใหม่ ผมก็ต้องเปลี่ยนอะไหล่อยู่ดีนะครับ100,000 โลผมก็เปลี่ยนอะไหล่1ชิ้นไม่ใช่1ชิ้นชิ้นที่มันครบแสนโลมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครบ150,000ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครบ200,000ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเพราะฉะนั้นรถใหม่ต่อให้ใช้มา1ปีแต่วิ่งไป100,000 โลสมมุติก็ต้องเปลี่ยนอะไหล่อยู่ดี ก็จะไปบอกกับผมเวอร์วังอีกเวอร์วังอีกพวกนี้แม่งไม่รู้จะมาดูเพจทำไมไปไกลๆเลยปะ นะเห็นแล้วรำคาญลูกตานะครับเห็นแล้วรำคาญลูกตาไปอยู่ในรูที่เองออกมาอยู่ในกลุ่มที่เองออกมาแล้วกันไม่ต้องมาเม้นนะครับพวกนี้หน้าตาก็ไม่มีด้วยเฟซก็อวตารมาเฟซปลอมไปเอาภาพใครมาไม่มีทางหรอกโซเชียลแม่งไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่รูปลอยๆไปก๊อปปี้ใครเข้ามาวางแปะแปะตัวตนที่แท้จริงมันยังไม่มีเลยเป็นอีแอบนะครับเป็นอีแอบเป็นอีแบบเป็นคนที่ประเภทที่ ไม่กล้าในสังคมอ่ะนะแล้วก็ช่วงเนี้ยนะเม้นเก่งจังเลยนะแต่ตัวตนไม่มีนะครับไม่รู้เป็นมนุษย์หรือเปล่าหรือเป็นสัตว์ชั้นต่ำชนิดไหนเพราะว่ารูปร่างหน้าตาบางคนก็ไม่มีนะแต่เม้นเก่งชิบหายเลยนะครับพวกนี้ เห็นแล้วก็เบื่อก็เลยต้องทำคลิปบางคนบอกบก.อย่าไปใส่ใจเฮ้ยถ้าไม่ด่ามันบ้างก็ไม่ได้นะพวกนี้ต้องด่ามันบ้างถ้าไม่ด่ามันนี่นะมันจะออกมาเต็มอาละวาดเลยนะครับสังคมก็จะเริ่มเสื่อมทรามก็เพราะไอ้พวกนี้นะครับพวกเกรียนชั้นต่ำพวกนี้นะครับโอ้โหมันจะทำให้สังคมชั้นต่ำว่างๆก็ไป บีบรูหายใจแล้วก็หายไปเลยก็ได้นะเปลี่ยนโลกมนุษย์อยู่เลยก็ได้ก็ไม่ว่าอะไร นะคุณจะไปไหนก็ไปไปเถอะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นนี่วันนี้ก็ขับมาบำรุงอีกแล้วนะครับบำรุงอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาเช็คหัวฉีดเดี๋ยวก็ไปบำรุงอัจจารบีเผาคุณต้องรู้สิครับว่าผมเนี่ยมันทำอาชีพอะไรนะครับและเดินทางเยอะเดี๋ยวเลขไมล์เมื่อขึ้นวูบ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 นะครับไม่ใช่รถจอดนิ่งๆอยู่กับบ้านแล้วไม่ใช่อยู่ในประเทศไทยคันนี้ไม่ได้ขับในประเทศไทยนะครับผมอยากจะบอกว่าเป็นรถอินเตอร์นะฮะ วิ่งต่างประเทศเป็นหลักนะไม่ได้วิ่งในไทยในไทยไม่ได้วิ่งที่บ้านมีรถหลายคันใช้ BM ไปก็ได้ใช้ซีรีส์5ไปก็ได้ใช้ X1 ไปก็ได้หรือจะเป็น Sport Rider ก็ได้หรือจะเป็น Civic ก็ได้นะครับที่บ้านมีหลายคัน ถามว่ารวยไหมไม่ได้รวยมากอะไรมากมายเราก็พออยู่ได้พอมีกินนะครับพอมีกินถ้าผมไม่มาเล่าไม่มาพูด นู่นพูดนี่ให้ฟังโอ้ย การบำรุงรถเมื่อเช้าก็มีฟอร์ดคันนึงบอกเข้าศูนย์ตลอดเวลานะครับเข้าศูนย์ตลอดเวลาเกียร์พังศูนย์ยื่นมา180,000ผมก็พูดไปตั้งตลอดนานแล้วว่าถ้าเชื่อศูนย์อย่างเดียวนะเฮ้ยนะรถพังนะเว้ยเชื่อบก.วิเชษฐ์เนี่ยเชื่อคนในวงการเนี่ยน้ำมันเกียร์เขาต้องเปลี่ยนนะ เจ๊คนนี้เขา7 ปีแล้วเข้าศูนย์บริการมาตลอดศูนย์ไม่เคยเปลี่ยนอะไรเขาเลยเกี่ยวน้ำมันเกียร์สรุปเกียร์พังเขาเลยเสนอราคา180,000ผมก็เคยบอกแล้วหลายยี่ห้อก็ไม่เปลี่ยน น้ำมันเกียร์มันมีเหรอ lifetime เขา lifetime เฉพาะเวลาหนึ่ง อ๋อ7 ปีได้เวลาเปลี่ยนเกียร์แล้วค่ะ ถ้าเป็นรถยุโรป 350,000 เปลี่ยนเลยไหมคะอะไรแบบนี้พนักงานขาวๆหน้าอกโตๆมายืนให้ present เสี่ยก็ไข่สั่นเลยบอกว่า <laughs> ตังค์ไม่มีค่ะ <laughs> ตังค์ไม่มีเสี่ยสะดุ้งเหรอ 350,000 นี่สะดุ้งเหรอเสี่ยขับต้อง BM เนี่ย ขับต้องเบนซ์น่ะถ้าไม่ดูแลมันก็ต้องจ่ายแต่ถ้าดูแลมันก็ไม่ต้องจ่ายขนาดนี้ก็แค่บำรุงไปน้ำมันเกียร์เปลี่ยนเท่านี้เท่านี้วงการเขาว่ากัน 40,000 50,000 ไม่งั้นเขาจะมาห้ามพูดกันทำไมบางคนก็บอกไอ้พวกนี้อยากขายของพวกนี้อยากขายของคุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรผ่านไปคนเชื่อเขาก็มีนะคนไม่เชื่อก็หุบปากไว้นั่งนิ่งๆไว้นะครับอย่างรถคันนี้ถามว่าล้อแม็กผมแต่งล้อยังล้อเดิมเลยนะครับน็อตก็น็อตเดิมแล้วบอกผมแต่ง เอาตังค์ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียดีกว่าโอ้โห ถ้าคุณรู้ว่าผมเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเท่าไหร่มันจะหนาวนะครับนะหนาวหนาวสินะเพราะพ่อบ้านต้องหาเงินเข้าบ้านนี่นะครับ ไม่ใช่คนเดียวกระเจียวเดียวดูแลตัวเองยังดูแลไม่ได้เลยนะครับเที่ยวไปเพ่นพ่านเกลียนเม้นตามไอ้พวก เม้นต่างๆเพื่อสนองความต้องการเพราะอะไรมันอยู่ตรงไหนของสังคมผมรู้มันอยู่ใต้อีกทีหนึ่งของชั้นใต้ดินน่ะนะครับแล้วมันอึดอัดทางสังคมพออึดอัดทางสังคมจะไม่รู้ตรงไหนคีย์บอร์ดอย่างเดียวไอ้พวกนี้รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นทำตัวใหม่ซะนะครับนะทำตัวใหม่ซะฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเม้นผมไม่เคยไปเม้นใครเลยนะ ใน5 ปีนี้แทบจะไม่มีเลยนะที่จะไปเม้นใครอะว่า อย่างงู้นอย่างนี้เราก็ฟังเขาโอเคไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่ชอบก็ผ่านมีบางคนเห็นหน้าเห็นตากันบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะไม่ชอบหน้าไม่ชอบตาไม่ชอบน้ำเสียงเพราะว่าอะไรเป็นกรรมเก่าแล้วกันเนาะมันเป็นกรรมเก่าร่วมกันมานะครับก็เลยไม่ค่อยชอบหน้าชอบตากันอยู่นะก็อาจจะมีก็เอาไปอะไรคุณก็เปลี่ยนช่องแล้วกันช่องมีให้คุณเลือกตั้งหลายอย่างก็ไม่ต้องมาหรอกช่องเนี้ย นะโอเคถึงแล้วประเสริฐดีเซล